ขั้นตอนในการโอน AC ในระบบ ซึ่งจะมีทั้งการโอนภายใน User ตัวเอง และโอนให้กับ User ท่านอื่น ซึ่งมีวิธีการในการโอนดังต่อไปนี้ค่ะ การโอน AC ภายใน User ของตัวเอง แบ่งเป็นโอนจาก e-wallet ไป D-wallet และการโอน D-wallet ไป Redemption เริ่มจาก วิธีการโอนเงินจาก e-wallet ไปยัง D-wallet ใส่จำนวน AC ที่ทำการโอน ตรวจสอบความถูกต้อง และกดปุ่มยืนยันเพื่อดำเนินการต่อ กรอก Security Code หรือรหัสผ่านที่ 2 กดยืนยัน และดำเนินการต่อตามขั้นตอนจนจบ วิธีการโอนจาก D-Wallet ไปยัง Redemption ใส่จำนวน AC ที่ทำการโอน ตรวจสอบความถูกต้อง และกดปุ่มยืนยันเพื่อดำเนินการต่อ กรอก Security Code หรือรหัสผ่านที่ 2 กดยืนยัน และดำเนินการต่อตามขั้นตอนจนจบ การโอน AC ให้ User อื่น แบ่งเป็นการโอน AC จาก e-wallet ไป D-wallet ของ User อื่น ให้ใส่รหัส User ปลายทางที่ต้องการโอน ใส่จำนวน AC ที่ต้องการจะโอน ตรวจสอบความถูกต้อง กดยืนยันเพื่อดำเนินการต่อ กรอก Security Code หรือรหัสผ่านที่ 2 กดยืนยันและดำเนินการต่อจนจบตามขั้นตอน วิธีการโอน AC จาก D-Wallet ไป D-Wallet ของ User อื่น ใส่รหัส User ปลายทางที่ต้องการโอน ใส่จำนวน AC ที่จะทำการโอน ตรวจสอบความถูกต้องก่อนกดยืนยันเพื่อดำเนินการต่อ กรอก Security Code หรือรหัสผ่านที่ 2 กดยืนยันและดำเนินการต่อจนจบสิ้นตามขั้นตอน วิธีการโอน AC จาก D-Wallet ไป Redemption ของ User อื่น ใส่รหัสปลายทางของ User ที่ต้องการโอน ใส่จำนวน AC ที่จะทำการโอน ตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยันเพื่อดำเนินการต่อ กรอกรหัส Security Code หรือรหัสผ่านที่ 2 กดยืนยันและดำเนินการต่อจนจบสิ้นตามขั้นตอน